เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับหลายๆท่านเลยเข้าสู่เกม Counter Strike CS:GO ที่เราห่างหายกันไปค่อนข้างนานเลยนะครับก็ หายไปตั้งแต่ฉลอง 80,000 Subscriber ที่เล่น B-Hop ไปครั้งนั้นนะแล้วก็หายไปเลยหายประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยทีเดียวโอเคก็กลับมา cast แล้วนะสำหรับเคาน์เตอร์ที่ใครๆหลายคนรออยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวด่าน การฝึกเล่น ยิงทะลุของด่าน Dust 2 นะครับผมซึ่งก็มีผู้ช่วยอีกคนนึงนะครับผมพี่ไทยฮะฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลแบบเต็มจอนี่ทับก๊อตไว้ยังเนี่ย
เออ ยังเลย
ไอสัตว์กูเกือบลั่นแล้วเมื่อกี้
เออ
<laughs> ลั่นทีที่ฮาเลย
อ่ะกดละ
โอเคอันนี้ก็ไม่ใช่ปืนผมนะฮะเป็นปืนพี่ไทยของเรานะครับผม โอเคเช็คก่อนเรียบร้อยโอเคโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
แย่
<coughs> แบบนี้ก็จะเป็นแมปที่ผมเอาไว้ฝึกยิงนะครับผม ที่ผมยิงทะลุบ่อยๆบางคนก็ไปเม้นในคอมเมนต์ของคลิปที่ฉลอง 80,000 ว่า ว่าแบบปิดแฮกปิดแฮกอย่างงี้แบบแฮกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ครับกูเล่นฝึกด่านนี้เอาฮะโอเคมาสาธิตกันเลยดีกว่าครับอย่างช็อตไหนดีวะ เอาอย่างเป็น B site ก่อนแล้วนะผมไม่รู้นะว่าเขาเรียก B site หรือเรียกอะไรแต่ผมในกลุ่มผมเขาเรียกกันอย่างนี้โอเคไอแสบไปแอบใน B site ไป คือไอตรงจุดนี้มันสามารถที่จะเช็คได้นะครับเนี่ยฮะก็คือแบบนี้คือไอสิ่งที่ยิงทะลุได้มันจะเป็นสีแบบใสๆอะไรแบบนี้ถ้าผมยิงปุ๊บ คือแบบ
ไม่โดนอะ
ฮะ
ไม่โดน
ไม่โดนบ้าอะไรหน้าอกมึงเลือดกระจายเลยมึงบอกไม่โดน <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> อ้าวก็ก๊อตอยู่ไม่เห็นน่ะ
อ่ะ เป็นไง โดนดิตอนเอาทับก๊อตออกเดี๋ยวมึงรู้เรื่องอ่ะทับก๊อตออกดีกว่าป่ะมึงวิ่งกับบินสบายๆแล้ว
อ่ะ
โดนปะ
ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเออเนี่ยโดนละ เออ28ละ
ที่ไป เนี่ยเห็นนะก็คือแมปนี้มันจะฝึกให้เราแบบ คือรู้จุดว่าไอ้จุดเนี้ยคือเรายิงได้กับไอ้จุดเนี้ยเรายิงไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ ไปเจอกันที่ A site ครับผม เป็นส่วนที่หลายๆคนชอบบุกไปทาง A long นะสมมติอยู่ตำรวจเนี่ยอยู่โจร <laughs> อยู่โจรปุ๊บใช่ไหมเราก็บุกไปทาง A long ปุ๊บโดดมา A site มีไหม A site ไม่มีไอแสบไปไหนวะเหี้ย
อ้าวมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ A
เอาล่ะ
อยู่ A long
มึงวิ่งบีไหมวะ
อ่ะกูก็บอกอยู่ A site ไอชิบหาย
<laughs>
โอเคก็คือไอแท่นเนี่ยคือเราสามารถยิงทะลุได้ก็คือมันจะเป็นขอบใช่ไหมไอไทยลองนั่งแบบขอบๆหน่อย หลังถังก็ได้สมมติเราไม่เห็นเอาถอยออกอีกถอยออกอีก ตรงนั้นอะพอแล้ว ป้าบยิงไปโดนปะ
39
เนี่ยฮะก็คือว่าไอ้ขอบนี่มันสามารถยิงทะลุได้ก็คือมันจะมีช็อตหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของผมก็คือ ผม b-hop ไปตรง A short ใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่แสบเราไปอยู่ใน tunnel อ่ะพี่แสบไปอยู่ใน tunnel ไป tunnel
ทันเนล
tunnel บินไปบินดิเยี่ยบินดิโอ้ยสัตว์
แหม <laughs>
มันก็จะเป็นฉากไฮไลท์ที่ผม b-hop ออกมาปุ๊บตรงนี้ปุ๊บปุ๊บตรงนี้ปุ๊บอ่ะเห็นปะคือตรงเนี้ยมันจะยิงทะลุได้และเมื่อผมกดยิงตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย คือมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะคือตรงนี้มันจะยิงทะลุได้คือบางคนอาจจะแบบ รู้จุดบางทีว่าแบบเอ้ยอาจจะมีคนซุ่มแน่นอนไอสัตว์ลองยิงไปก่อนครับเผื่อมันจะโดนไม่โดนก็ ค่อยว่ากันอีกทีโอเคแล้วก็เป็นที่สุดท้ายนะครับผมที่ผมจะนำเสนอมาตามมา แต่อยากได้ Honda Jazz หรือ iPhone นี่ ตรงนี้ครับ ลองฮะลองไปแอบอยู่หลังคอนเทนเนอร์ครับผม โอ้เน็ตมีปัญหารุนแรงนะฮะตอนนี้300ครับแล้ว คือต้องบอกก่อนว่า เน็ตผมแม่งไม่ดีเว้ย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ครับ แอบไว้แอบที่เขาแบบแอบกันสมมุติว่า โจร ไม่มีเวลาพอที่จะวิ่งขึ้นไป plant bomb ที่ A site ได้ตำรวจก็เลยบีบเข้ามาบีบจาก A short เข้ามา A long วิ่งเข้ามาอีก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแอบอยู่ตรงนี้ โดยที่บางทีเราเห็น bomb เว้ย bomb drop มันอาจจะล่อแล้ว คือบางทีมันอาจจะล่อใช่ไหมปุ๊บเราก็ไม่รู้เช็คเช็คเช็คปุ๊บ โดนแม่งยิงอีก ถ้าสมมติว่า A short มันยังไม่มาไงเราก็ไม่รู้อีกว่า A long เอ้ยเฮียมันระแวงแล้วแม่งอยู่ไหนวะใน pit ปะวะหรือในประตูเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้อะ เราก็เลยแบบลองดูฮะ คือบางทีการยิงสุ่มตรงเนี้ย คือบางคนก็ไม่รู้ไงว่าไอ้เหี้ยตู้คอนเทนเนอร์มึงยาวหนาขนาดนี้มันยิงทะลุได้ด้วยเหรอ ทะลุได้ครับเดี๋ยวดูครับ เรียบร้อยฮะ <laughs> คือตู้คอนเทนเนอร์ตู้นี้มันยิงทะลุได้ครับผมโอเค
เออ
สำหรับ map เขาเรียกเนี่ย map Dust นะครับผม WALLHACK_DUST 2 นะครับก็สามารถเอาไปฝึกเล่นกับเพื่อนได้นะครับแบบนี้ ถือว่ามีประโยชน์นะครับในการฝึกยิง โอเค บางไอใสๆบางอันก็ไม่สามารถที่จะยิงทะลุได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็ยิงทะลุได้ครับผมโอเค ยิงทะลุได้ปะวะ ทะลุได้ปะ ถ้าฉลับอาจจะทะลุได้แต่ถ้าเต็มกล่องอาจจะยิงทะลุไม่ได้ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูครับสำหรับแบบนี้ก็มีประโยชน์นะฮะสำหรับนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไรติดตามกันต่อขอติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่ไทยพาราไดซ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนรักทุกคนครับ จุ๊บจุ๊บและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ <laughs> และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ อย่าลืมเก้าอี้นะครับผมอย่าลืมอะไรไว้ไทย
แชร์
เออ แชร์ดังอ่ะ ขอโทษแล้วกัน บ๊ายบาย จุ๊บๆ